สวัสดีตอนเช้าๆครับนะครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการชฎาภานคราของเรานะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูช่างนะครับ ขึ้นโครงหลังคากันต่อนะครับ วันนี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ นะครับ ก็ตอนนี้ช่างกำลังขึ้นโครงหลังคาอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินไปดูกันครับนู่นฮะช่างอยู่นู่นครับ ไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับ โครงหลังคาของเราก็จะเสร็จไหมวันนี้นะครับ ถึงไหนแล้วนะครับ วันนี้ลมนะครับลมนิดนึงนะครับลมหนาว นะฮะเดือนกุมภานะครับ ลมหนาวเดือนกุมภา ตอนนี้ช่างมานะครับ 3-4 คน นะครับ ตอนนี้ ก็ ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ นี่นะครับ ช่างก็อยู่บนหลังคานะครับตอนนี้ นะครับบรรยากาศ โครงการของเรานะครับนะฮะ นะครับแปดหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะไล่ไปนะครับ1 2 3 4นะฮะตอนนี้เราสร้างหลังที่1อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ โครงการของเรานี่ครับหลังที่1นะฮะ กำลังขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ ข้างหลังเราเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เริ่มใส่ กรอบนะฮะนี่ครับเริ่มเก็บมุมนะครับ เก็บมุมหลังคา เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศให้ดูครับเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บ ขอบหลังคานะฮะเอาไว้ยิงเชิงชายนะครับ เนี่ยก็เริ่มเก็บขอบนะครับ นี่ครับก็ทำกรอบนะฮะวันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับสำหรับกรอบ นะฮะนี่ครับตรงนี้เอาไว้ยิงเชิงชายนะครับพวกนี้ฮะเนี่ยครับทุกคนเนี่ย เขาก็จะไล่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 เก็บไล่เก็บไล่เก็บตั้งตั้งตั้งระดับแล้วก็จับนะครับ เอาไว้ยิง นี่นะฮะ วันนี้ก็จะไล่ให้รอบนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเขาก็จะไล่ระดับนะฮะเนี่ย ไล่เก็บตรงมุมอย่างเงี้ยนะครับ นี่ ไล่เก็บมุมนะครับตามมุมนะฮะ ตามมุมจะเก็บให้ได้ฉากนะครับ นี่ฮะ นี่ครับตรงนี้ก็เอาไปยิงเชื้อรานะครับ
หน่อยก็ขึ้นมา
เนี่ยฝั่งไหนที่ยังไม่เก็บก็จะเก็บนะครับเก็บให้เสร็จกัน นี่ฮะ พวกนี้เขาก็จะไล่วัดไล่เก็บนะครับ ว่าเชิงชายเราจะตกตรงไหนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโครงหลังคาของเรา นะครับ นะเป็นบรรยากาศนะครับก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับทุกคน โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของเราในเช้านี้นะครับเนี่ยโครงการเรานะครับ นะก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้นะฮะครับแล้วก็เจอกัน นะครับเดี๋ยวรอบเย็นนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าเสร็จแล้วถึงไหนนะครับ นะฮะแล้วเป็นยังไงกันต่อนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ